กันเรื่อยๆนะครับผมนะวันนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
ย้อนยุคอีกสักช่วงหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าก็จะจัดเป็นร่วมสมัยบ้าง
อ่า ครับผมสลับสับเปลี่ยนกันไปเพราะว่ามีหลายๆท่านที่แนะนำผลงานเพลงสับในบทเพลงร่วมสมัยกันมา
ครับผม ครับผม
นะเดี๋ยวเราก็จะพยายามจัดสรรแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันให้ไป
ครับผมนะฮะ
นะเดี๋ยวช่วงต่อไปก็เราจะจัดในรูปแบบของย้อนยุคกันสักหนึ่งช่วง
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวก็ลองแนะนำขึ้นมาได้ครับสลับทางด้านของบทเพลงและจังหวะกันขึ้นมานะครับ
อ่าฮะ นะฮะ แล้วก็สำหรับค่ำคืนพรุ่งนี้นะครับพวกเราก็นู่นเลยนะครับอยู่ที่งานประจำปีวัดเขาพรมชะแงะ
ครับผม
นะครับผมนะครับพรุ่งนี้
เดี๋ยวรอบต่อไปเป็นรอบของแม่บ้านก่อน
ครับผมโอเค
รำวง3ผลงานเพลง
เดี๋ยวว่ากัน
ครับผมนะเดี๋ยวจัดให้เลย
นะครับผมนะอย่าลืมพรุ่งนี้นะฮะอยู่ที่วัดเขาพรมชะแงะ
ครับ
นะครับผมแล้วก็วันที่7นะครับอยู่ที่ หนองส้มนะครับผมนะฮะเขาย้อยเลย
ครับผม
นะครับผมนะ อ๋อนะครับผมขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวรอบต่อไปเป็นรอบของ แม่บ้านเหรอ
แม่บ้านครับผมเรียนเชิญแม่บ้านชุมชนไร่รอ
ใช่ไหม ครับผม
นะครับผม3ผลงานเพลงในจังหวัดลำวง
ขอขึ้นมา
ครับผม
จัดไหม
จัดสิ
โอ้โหสุดยอดเลย
แม้ถ้าไม่จัดเดี๋ยวเขาปิดประตูเราออกไม่ได้ยุ่งเลยทีนี้
กูออกทางนู้นแหละ กูลุดมุดแดนไปนู่นแหละ
<laughs> มึงเลงมาแล้วใช่ไหม
อะไรเงี้ยแล้ว
<laughs>
วันนี้ดูท่าทีทีไล่ตั้งแต่มาแล้วนะ <laughs> ด้วย
ครับผม ดูไว้ หาทางรอดไว้ก่อน
อะไรนะ
หาทางรอดไว้
<laughs> นะฮะกลัวเหลือเกินวันนี้นะฮะ
ไม่ต้องไปกลัวครับผมนะ
ไม่ทำไมพี่
เราคิดจะมี2มี3เราอย่าไปกลัวฮะ
ว้ายไม่ได้สิพี่ก็ว่าไป รอบนี้เป็นรอบของแม่บ้านและแม่ครัวนะครับ
ครับผม
กูเปลี่ยนเรื่องก่อนละ
<laughs> ตัดไวเหลือเกิน
ครับผม
เดี๋ยวเชิญผมทำได้ของแม่บ้านชุมชนชาวไร่รอครับผมนะฮะ
ครับผม
แล้วก็แม่ครัวทุกท่านเลยนะเดี๋ยวจัดให้สับในชุดนี้ในจังหวัดลำวงครับผมสงวนสิทธิ์ไว้สับในชุดบ้านชาวชุมชนชาวไร่รอ
ครับ ครับผมแม่บ้านแล้วก็แม่ครัว
ครับผม
ช่วงนี้เลยเรียนเชิญแล้วกันนะฮะในจังหวะรำวงที่แนะนำขึ้นมาครับผมผลงานเพลงแรกครับผมแม่ครัวจ๋า
ครับ สงวนลิขสิทธิ์สำหรับใน3ผลงานเพลงนี้ครับผมให้กับทีมงานของแม่บ้านแม่ครัวชุมชนชาวไร่รอนะครับ
รำวงบ้านฉันครับผม
ชอบ
แม่ครัวคนดียันนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหมพี่นี้จะไปกินด้วยแกงมะละกอขอพี่กินสักถ้วยได้กินข้าวสวยกับน้องสักจานคงดี ถ้าแม่ครัวสาวจ้าอย่าหาว่าพี่เสกสรร
โอ้ชา แสดับแสดับ
ถ้าบ้านอยู่ใกล้กันมองเห็นทุกวันทุกวี ในครัวน้องนั้นมันตรงบ้านพี่แอบมองคนดีตั้งเกือบปีแล้วนะ มือน้อยๆน้องตะลอยตะลิบ มือซ้า หยิบส่งมามือขวาว่า หากได้นงครานมาเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าไม่แจ้งจางปางไม่ตื่นไปทางอะไร มา
เอาช้าช้าเฮ้ย
แม่ครัวคนดีอย่างนี้จะแกงอะไร
อันนั้นละทีนั่นละที
อยู่กินกับใครมีไหมหรือเพื่อนที่นา แกงนวลอนงร้อนมันคงเข้าคัน ได้กินร่วมกันพี่คงนอนฝันถึง แก
ขอบคุณด้วยครับผมสำหรับทางด้านของแม่ครัวชุมชนชาวไร่รอทุกท่าน
วันนี้แกงอะไรจ้า
แกงเขียวหวาน
ไก่
ครับผม พร้อมด้วยกับนะฮะ ไก่ทอด
มีเหรอ
มี
อุ้ย อดไม่ได้โดน
มือน้อยน้อตะลอยตะลิด มือซ้ายหยิบส่งมามือขวาวางหากได้นงครานมาเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าไม่แจ้งจางปางไม่ตื่นไปทางไร มา
โอ้ชาวิ
แม่ครัวคนดีอย่างนี้จะแกงอะไร
นั่นละทีนั่นละที
อยู่กินกับใครมีไหมหรือเพื่อนที่นา ฝีมืออนงร้อนมันคงเข้าคัน ได้กินร่วมกันพี่คงนอนฝัน ถึง แก